คุณคงรู้จักอารยธรรมมายา อารยธรรมโบราณที่มีความรู้ความสามารถสูง ที่กล่าวกันว่าในยุคสมัยนั้นไม่มีใครเทียบเท่าได้ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของอารยธรรมมายา ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 อารยธรรมมายาคืออะไร อารยธรรมมายาก่อกำเนิดขึ้นมาในอเมริกากลาง ที่ซึ่งเป็นประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วก็มีหลักฐานปรากฏว่ามีการตั้งรกรากและก่อกำเนิดวัฒนธรรมในช่วง 1,800 ถึง 2,600 ปีก่อนคริสตกาล จึงถือได้ว่าเป็นอารยธรรมที่มีความเก่าแก่มากๆ แต่ทว่าในช่วงแรกเริ่มนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความหวือหวาอะไรมากนักพวกเขาใช้เวลานับพันปีเพื่อสร้างและพัฒนาอารยธรรมของตัวเองขึ้นมา โดยในช่วงที่อารยธรรมมายารุ่งเรืองถึงขีดสุดก็เป็นในช่วง 500 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงปี 1502 ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองนี้ ภายในอาณาจักรมายาก็แบ่งออกเป็นเมืองต่างๆกว่า 40 เมือง และคาดว่าน่าจะมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คน ซึ่งศิลปะ วัฒนธรรมและวิทยาการของชาวมายาส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ อีกทั้งพวกเขายังดำรงอยู่ในสังคมแบบการเกษตรที่พวกเขาทำมันได้ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการปลูกข้าวโพดที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาหารหลักของคนยุคนั้น อันดับที่ 9 ความเชื่อของชาวมายา ในแง่ของความเชื่อ ชาวมายาเชื่อเรื่องเทพเจ้าเป็นอย่างมาก พวกเขาเชื่อว่าตนเองและธรรมชาติรอบตัว คือสิ่งที่เทพเจ้าสร้างขึ้นมา เทพเจ้าสามารถบันดาลได้ทุกสิ่ง และสามารถทำลายทิ้งได้ทุกอย่าง นั่นจึงทำให้พวกเขาเคารพบูชาเทพเจ้าถึงขีดสุด และมีความเข้มงวดเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพวกเขาต้องการทำการเกษตร ก่อนที่จะมีการเพาะปลูกใดๆ ก็จะมีพิธีกรรมขอขมาต่อเทพเจ้าก่อน โดยในจารึกระบุเอาไว้ในทำนองที่ว่า ข้าแด่เทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นบิดาและมารดาของข้า เทพแห่งขุนเขาและเทพแห่งผืนป่า ได้โปรดให้อภัยที่ข้าต้องทำให้ผืนป่านี้เสียหาย ทำให้ความสวยงามของผืนป่าแห่งนี้ลดน้อยลง ข้าขอสวดอ้อนวอนต่อท่าน เพื่อทำการเพาะปลูกเลี้ยงชีพของตัวข้าเองและญาติทั้งหลายซึ่งความเชื่อและปรัชญาเกี่ยวกับเทพเจ้าที่พวกเขายึดมั่นถือมั่นอย่างแรงกล้า ก็ถือได้ว่าเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จในทุกๆด้านของพวกเขา เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างของชาวมายาล้วนมีรากฐานมาจากความเชื่อแทบทั้งสิ้น พวกเขาต่อยอดความเชื่อเหล่านี้ไปสู่การพัฒนาเป็นศาสตร์แขนงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง ศิลปกรรม วิศวกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม การเกษตร คณิตศาสตร์ โหราศาสตร์ ไปจนถึงเรื่องราวของดาราศาสตร์และจักรวาลวิทยาอีกด้วย ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้กล่าวได้ว่ามันอยู่ในขั้นสูงเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้มากจึงทำให้มีคนบางส่วนที่ไม่เชื่อว่าชาวมายาจะคิดค้นมันขึ้นมาด้วยตัวเอง และโยนไปที่ทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าจากอวกาศ หรือทฤษฎีเอเลี่ยนโบราณนั่นเอง อันดับที่ 8 ตัวเลข หนึ่งในความยอดเยี่ยมของชาวมายา ก็คือความรู้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่กล่าวได้ว่ามีความล้ำหน้ามากๆ ซึ่งเป็นรากฐานในการคำนวณและการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆภายในอาณาจักร ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมนุษย์มักจะใช้ระบบเลขฐาน 10 ที่เชื่อว่ามีพื้นฐานมาจากการนับนิ้วมือของตัวเอง แต่ทว่าชาวมายานั้นต่างออกไป พวกเขาใช้เลขฐาน 20 ซึ่งในแง่ของการจดบันทึกตัวเลขนั้นก็มีใช้กันอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือการใช้สัญลักษณ์ที่เป็นจุด เส้นและรูปหอย ซึ่งการนับเลขอย่างง่ายก็จะเป็นการนับ0ถึง19 ตามภาพที่คุณเห็น แต่ถ้าหากเป็นการนับตั้งแต่ 20 ขึ้นไป ก็จะมีการพิจารณาตำแหน่งของสัญลักษณ์ในแนวตั้งและมีระบบที่คูณด้วยเลข 20 ไล่ตั้งแต่ 1 20 400 8,000 160,000 และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนการนับเลขในแบบที่ 2 นั้นเป็นการใช้สัญลักษณ์รูปหัวของเทพเจ้าต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นเลขฐาน 20 เช่นเดียวกัน การนับ 1-19 ก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าหากเป็นการนับตั้งแต่ 20 ขึ้นไป ก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อันดับที่ 7 ปฏิทินของชาวมายา เมื่อพูดถึงอารยธรรมมายา อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ ก็คือปฏิทินมายาอันโด่งดัง โดยชาวมายานั้นมีวิธีการนับวันเดือนปีที่แตกต่างจากพวกเราในปัจจุบัน โดยกำหนดให้ 1 เดือนมี 20 วัน 1 ปีมี 18 เดือน และในทุกๆ ปีจะมีการเพิ่มวันพิเศษขึ้นมาอีก 5 วันที่ไม่ขึ้นตรงต่อเดือนไหน ซึ่งก็จะทำให้ 1 ปีมี 365 วันพอดี แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้น ก็คือการนำเอาข้อความที่ชาวมายาบันทึกไว้มาเทียบกับเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น และผลก็ออกมาว่ามันมีความแม่นยำเป็นอย่างมาก หรือพูดง่ายๆว่ามันคือคำทำนายอนาคตของชาวมายา โดยเรื่องที่มีความโด่งดังมากที่สุด ก็คือการที่ปฏิทินมายาสิ้นสุดลงในวันที่ 21 ธันวาคมของปี 2012 ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นจึงมีการตีความว่าเป็นวันสิ้นโลก แต่ทว่าเมื่อถึงวันดังกล่าวจริงๆ โลกใบนี้ก็ไม่ได้แตกแต่อย่างใด ซึ่งสุดท้ายแล้วการสิ้นสุดของปฏิทินมายาก็ไม่ได้หมายถึงวันสิ้นโลก แต่หลักการที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือแนวคิดที่เกี่ยวกับวันของระบบจักรวาล โดยมีแนวคิดอยู่ว่า 1 วันของโลกกับ 1 วันของจักรวาลไม่เท่ากัน 1 วันของโลกมี 24 ชั่วโมง แต่ทว่า 1 วันของจักรวาลนั้นมันเทียบได้กับ 25,625 ปีของโลก ซึ่งชาวมายาก็ได้แบ่ง 1 วันของจักรวาลออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน หรือก็คือ 25,625 หาร 5 ก็จะได้ 5,125 ปีพอดี แล้วในวันที่ 21 ธันวาคมของปี 2012 ก็คือวันสุดท้ายในรอบที่ 5 หรือสิ้นสุด 1 วันของจักรวาลพอดี จึงไม่มีอะไรเพิ่มเติมต่อจากนั้น แต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันก็คือสิ่งที่ผู้คนคิดและตีความไปเอง อันดับที่ 6 เครื่องดื่มโกโก้รสเผ็ด ในปัจจุบันหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมตามคาเฟ่ต่างๆ ก็คือเครื่องดื่มจำพวกโกโก้ แต่คุณทราบไหมครับว่าชาวมายานั้นดื่มโกโก้มาแล้วเนิ่นนาน ซึ่งจากหลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่าชาวมายาปลูกโกโก้มาตั้งแต่ 2,600 ปีก่อน อีกทั้งในซากเครื่องปั้นดินเผาก็ยังมีคราบเก่าของเครื่องดื่มเหล่านี้อยู่ มันจึงทำให้เราทราบว่าเครื่องดื่มโกโก้ของชาวมายานั้น มีการผสมน้ำผึ้งข้าวโพดและพริกลงไปด้วย จึงได้ออกมาเป็นเครื่องดื่มโกโก้ที่มีรสเผ็ด ซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องดื่มสำคัญในพิธีการต่างๆ โดยในหนังสือเดรสเดนโคเด็กของชาวมายา ก็มีภาพของเทพเจ้าที่ถือภาชนะที่ใส่เม็ดโกโก้อยู่ด้วย อันดับที่ 5 หนังสือ อย่างที่เราทราบกันดีว่าชาวมายานั้นมีความรู้ความสามารถสูง ซึ่งพวกเขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราว และองค์ความรู้ผ่านทางงานแกะสลัก ภาพวาด และรวมไปถึงการบันทึกเป็นหนังสือด้วย ซึ่งหนังสือของชาวมายานั้นจริงๆแล้วมีอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ในช่วงทศวรรษที่ 1540 ชาวสเปนและชาวยุโรปก็นำหายนะมาให้ ซึ่งก็มีการปล้นเอาสมบัติที่มีค่าไป และมีการจับเอาชาวมายาพื้นเมืองไปขายเป็นทาส ส่วนในเรื่องของหนังสือและตำรับตำราโบราณที่สืบทอดกันมา นักบวชชาวสเปนที่มีชื่อว่าเดียโกเดแลนดา ได้เขียนบรรยายเหตุการณ์ในตอนนั้นเอาไว้ว่า พวกเราพบหนังสือเป็นจำนวนมาก เนื้อหาภายในเขียนด้วยภาษาของพวกเขาเอง ซึ่งมันน่าจะมีแต่เรื่องราวของความเชื่อ เทพเจ้า และสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆ พวกเราจึงเผามันทิ้งไปจนหมดสิ้น จากนั้นในเวลาต่อมาก็มีการค้นพบหนังสือโบราณที่เหลือรอดอยู่ ซึ่งก็มีสมบูรณ์อยู่เพียงแค่ 3 เล่มเท่านั้น โดยมีการตั้งชื่อให้ว่าเดสเดน Codex มาดริด Codex และปารีส Codex ส่วนอีกหนึ่งเล่มมีชื่อว่าเกเรอร์ Codex ที่หลงเหลือไว้เพียงแค่เศษซากไม่กี่หน้าเท่านั้น ส่วนหนังสือของชาวมายาที่อยู่นอกเหนือไปจากนี้ ปัจจุบันไม่มีอยู่บนโลกใบนี้แล้ว อันดับที่ 4 สีฟ้ามายา หนึ่งในเอกลักษณ์ที่มีอยู่ในอารยธรรมมายา ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสีฟ้ามายา หรือมายาบลู สามารถพบเห็นได้ตามซากอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ งานจิตรกรรม และงานประติมากรรมต่างๆ ซึ่งสีฟ้ามายาที่ว่านี้กล่าวได้ว่าเป็นสีศักดิ์สิทธิ์ของชาวมายา พวกเขาจะใช้มันในพิธีการที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ นักบวช ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา และสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้า โดยสีฟ้ามายานี้เป็นสีที่ค่อนข้างสด และติดแน่นทนนานมากๆ มันทำขึ้นมาจากพืช ดินเหนียว และแร่ธาตุบางอย่าง ผสมกันผ่านความร้อนสูง ซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกเขาใช้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จากหลักฐานที่มีอย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็ใช้สีฟ้ามายานี้มาตั้งแต่ 300 ปีก่อนคริสตกาล และยังมีหลักฐานปรากฏอีกว่า ในตอนที่พวกเขาบูชาเทพเจ้าแห่งฝน ก็จะมีการกำหนดให้คนเป็นเครื่องสังเวย และทาสีคนผู้นั้นด้วยสีฟ้ามายาทั้งตัว จากนั้นก็จะใช้มีดกรีดเข้าไปที่หน้าอก แล้วควักหัวใจออกมาโยนลงไปในบ่อน้ำที่ว่างเปล่า เพื่อเป็นการอ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้บันดาลฝนตกลงมา อันดับที่ 3 สวนทวาร นอกจากเครื่องดื่มอย่างโกโก้แล้ว สิ่งหนึ่งที่อารยธรรมมายามีไม่แตกต่างจากอารยธรรมอื่น ก็คือการสังสรรค์ด้วยเครื่องดื่มมึนเมา โดยพวกเขามีการเอาเปลือกไม้ ผลไม้ และวัตถุดิบตามธรรมชาติต่างๆ มาหมักเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งพวกเขาก็มักจะดื่มกันในงานรื่นเริง และในกิจกรรมสันทนาการต่างๆ แต่ทว่าการดื่มผ่านปากอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ เพราะเมื่อพวกเขาต้องการเมาเร็วๆ ก็จะมีการเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ว่านี้เทใส่ลงไปในเครื่องปั้นดินเผาที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ จากนั้นก็สวนมันเข้าไปผ่านทางรูทวาร และด้วยวิธีการนี้มันจะทำให้พวกเขาเมาเร็วขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะแอลกอฮอล์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงยาที่มีฤทธิ์หลอนประสาทอย่างอื่นด้วยเช่นกัน โดยในงานวิจัยบางฉบับกล่าวว่าการเมาของชาวมายานั้น นอกจากจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงแล้ว ก็ยังมีข้อสันนิษฐานอีกว่า ในช่วงเวลาที่พวกเขามึนเมา มันอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นได้เชื่อมต่อกับเทพเจ้า อันดับที่ 2 ลายเส้นและความเข้าใจผิด นี่คือสิ่งที่มักจะสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ผู้คนในยุคปัจจุบัน กับสไตล์งานศิลปะของชาวมายา ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จึงทำให้คนในยุคปัจจุบันเกิดปรากฏการณ์แพริโดเลีย ที่มองเห็นลายเส้นของชาวมายา เป็นรูปเครื่องยนต์กลไกต่างๆ โดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากที่สุด ก็คือลวดลายของฝาโลงศพของกษัตริย์พาคาว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพระองค์กำลังนั่งอยู่บนจรวด จึงนำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ มากมาย แต่ทว่าจริงๆ แล้วนี่เป็นเพียงลวดลายตามความเชื่อของชาวมายาเท่านั้น โดยชาวมายาเชื่อว่าเมื่อกษัตริย์และบรรดาราชวงศ์สิ้นชีวิตไป พวกเขาก็จะไปเกิดใหม่เป็นต้นไม้ เพื่อหล่อเลี้ยงชาวมายารุ่นต่อๆไป อย่างเช่นการไปเกิดใหม่เป็นต้นโกโก้และการไปเกิดใหม่เป็นต้นอะโวคาโดเป็นต้นโดยสุดยอดแห่งต้นไม้ของชาวมายาก็คือต้นไม้แห่งชีวิตซึ่งชาวมายานิยมแกะสลักออกมามีรูปร่างคล้ายกับไม้กางเขนและในส่วนยอดของต้นไม้ก็จะมีนกแห่งสวงสวรรค์เกาะอยู่โดยลวดลายต้นไม้แห่งชีวิตดังกล่าวก็ไม่ได้มีอยู่แค่ฝาโลงศพของกษัตริย์พาเขาเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมีอยู่มากมายเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นการวาดลงกระดาษรูปวาดบนฝาผนังและการแกะสลักเป็นลวดลายของพีระมิดและอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าลายเส้นของชาวมายาบังเอิญคล้ายกับแนวเครื่องยนต์ของยุคปัจจุบันจึงทำให้ผู้คนเกิดความเข้าใจผิดและคิดกันไปต่างๆนานานั่นเอง อันดับที่ 1 การล่มสลายของอารยธรรมมายา อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าความรุ่งเรืองของอารยธรรมมายาอยู่ในช่วง 500 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงปี 1502 โดยช่วงเวลาหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรและอารยธรรมของพวกเขาเสื่อมถอยอย่างรวดเร็วจนล่มสลายไปในที่สุดซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษว่าจริงๆแล้วล่มสลายไปเพราะเหตุใดโดยส่วนใหญ่จะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการเมืองสงครามและเรื่องการรุกรานของสเปนและชาวยุโรปแต่ทว่างานวิจัยจากนักโบราณคดียุคหลังๆก็แสดงให้เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่าเบื้องหลังการล่มสลายที่แท้จริงนั้นน่าจะมาจากตัวของชาวมายาเองโดยเริ่มจากการที่ชาวมายาได้สร้างพีระมิดและวิหารต่างๆขึ้นมามากมายและสร้างมันขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่แต่ทว่าการจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้นอกจากหินก้อนใหญ่ที่เป็นวัสดุหลักแล้วก็ยังมีปูนขาวเป็นส่วนประกอบสำคัญเช่นเดียวกันโดยปูนขาวดังกล่าวก็ได้มาจากการเผาเปลือกหอยและการเผาเปลือกหอยก็ต้องใช้ฟืนจำนวนมากจึงทำให้ชาวมายาตัดไม้ทำลายป่าไปเป็นจำนวนมากมากถึงขนาดที่ว่ามันทำให้ระบบนิเวศเสียหายพื้นดินมีแต่ความแห้งแล้งดินขาดแร่ธาตุและไม่สามารถอุ้มน้ำได้จนนำมาซึ่งภัยแล้งครั้งใหญ่และยาวนานทำให้พวกเขาไม่สามารถทำการเกษตรได้และด้วยความที่พวกเขาขาดแหล่งอาหารชาวมายาจึงค่อยๆย้ายถิ่นฐานออกไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าเรื่องนี้จะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องพิสูจน์แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วการล่มสลายของอารยธรรมมายาก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากสาเหตุใดเพียงสาเหตุเดียวแต่ทุกๆสาเหตุทุกๆปัจจัยต่างก็มีความเชื่อมโยงและมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกันแทบทั้งสิ้นซึ่งเราที่เป็นอนุชนรุ่นหลังก็ยังคงต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของพวกเขาต่อไป